อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น เสาร์ที่ยี่สิบสามเมษายนสองห้าหกห้าตอนนี้เราอยู่กันที่ หัวหิน มีนัด จูนไอรอนแปดแปดสามปีสองพันยี่สิบ หนึ่งคัน งานจูนแก้ใหม่ ลูกค้าให้มาจูนให้งานด่วน จูนแก้ใหม่จะจบไหม ไม่รู้ จบไม่จบ คนที่จะบอกได้คนเดียวเท่านั้นก็คือเจ้าของรถ เพราะเจ้าของรถจะต้องเป็นคนไปลองไม่ใช่ผมไปเล่าไปจูนกัน หัวหิน น้ำใส อาหารอร่อยไปหาแฟนกินก่อนไป
เลยสิ่งที่ต้องการ
หลังเท่ากันเป๊ะเลย
มาตรฐานเลย
อ่าคือ การจ่ายน้ำมัน ตอนเนี้ยหน้าหลังจ่ายน้ำมันเท่ากันเลย พอจ่ายน้ำมันเท่ากันปุ๊บไฟจุดระเบิดได้ balance และเท่ากันหน้าหลังก็จะเผาไหม้หมดจด
อากาศเข้า
อ่าหน้าหลังมันจะเผาไหม้หมดจดเลยมันจะไม่มีหน้าหนาหลังบางตอนเนี้ยหน้ากับหลังก็เผาไหม้เท่ากันหมดจดปุ๊บเครื่องจังหวะเครื่องมันเลยพี่ได้ยินว่ามัน smooth จากเดิมมันอาจจะปุ๊บปุ๊บปักปุ๊บปักปุ๊บปักปักเพราะว่าหน้าหลังมันจุดระเบิดไม่เท่ากันอ่าแต่พอมันจุดระเบิดเท่ากันปุ๊บปั้งปุ้งปั้งปุ้งปั้งปุ้งปั้งอ่ามันก็จะตุ๊บตับตุ๊บตับเท่ากัน เนี่ยวิ่งเลยเนี่ยผมบอกเลยมีสองร้อย
จริงเหรอพี่
จริงถ้าพี่กล้าลงนะ
เดี๋ยวลอง test ก่อนได้ไหม
ไปเลยพี่ test เลย test เลย test ด้วยความปลอดภัยนะ อ่า วิธี test ออกตัวพยายามลากให้หมดทุกเกียร์ให้ได้ก่อนเพื่อดูว่าแต่ละเกียร์ตัดไหมแต่ละเกียร์ไปได้เท่าไหร่พอสับเกียร์ สับเกียร์มีห้อยไหมหรือสับเกียร์ปุ๊บกระโดดใส่เลยอ่าอีกเรื่องหนึ่งพอสับเกียร์เสร็จปุ๊บพี่กระแทกคันเร่งต่อเนี่ย มันส่งต่อเลยไหมหรือมันวอดวูบรออยู่ วอดถ้ามันมีก็เกียร์ไหนพี่ก็จำไว้ผมด้วยอ่าพี่ไปลองเลยลองให้หมดทุกเกียร์เลย โอ้โหอันนี้นิ่งกิ๊บ นิ่งมากอันเนี้ย โอ้ ปาดลากสุดเสียงเลย อ่ะสวัสดีสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้เราอยู่ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าที่ว่าการอำเภอหัวหิน <coughs> ฝั่งนู้นฝั่งนู้นไปประจวบฝั่งนี้ไปเพชรบุรี เรามาจูนรถหนึ่งคันอ่า แปดแปดสามซุปเปอร์โลปีสองพันยี่สิบ เจ้าของจูนมาแล้วก็ยังไม่จบเล่นเองแล้วก็ยังไม่จบ ก็เลยให้ผมมา เล่นให้ที่หัวหิน จัดการให้เรียบร้อยคันนี้นิ่งมากบอกเลยเจ้าของไปลอง test เมื่อกี้อย่างที่เห็นว่าวิ่งสุดเสียงเลย แต่จะจบไหมจะเนียนไหม smooth ไหม ผมก็ยังไม่รู้เพราะผมไม่ได้เป็นคนขี่ เจ้าของเท่านั้นที่จะบอกได้รอเขากลับมาแล้วเรา ไปถามเจ้าของกันนะไปรุ่น โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โห จบไหมเนี่ย ป้าดูว้าว้า ดูแล้วไปลองเองแล้ว
ครับ
เป็นจังไหน
ก็สุดทุกเกียร์เลย ไม่ตัด แต่เมื่อก่อนนะครับ เกียร์หนึ่งเนี่ยผมลากแล้ว มันมีดับมีวอด
อ่ะ
อ่า ตอนนี้ไม่วอดแล้วครับ ลากได้สุดเลย พอตบสองปุ๊บโดดหน้าโดดสามโดด พอสี่ห้าทีนี้ไหลเลยครับ เกียร์สี่เนี่ยลากถึงร้อยหก
ป๊า
ลากร้อยหกได้ร้อยห้าเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยร้อยร้อยห้าเนี่ย มันจะไปร้อยแปดแล้วแต่แต่ของเก่าเนี่ย มันอันที่ร้อยหกครับ
ต้องลองลองแค่ไหนเนี่ย
ลองไปแค่นี้เอง
ไม่วิ่งวิ่งอะไรอ่ะ
ก็ร้อยร้อยเจ็ดอะ
หมดหมดไหม
ร้อยหกร้อยหกนี่ ร้อยหกนี่ไม่หมดครับร้อยหกนี่ของเดิมแต่ผมว่าน่าถึงร้อยแปดได้ไหลๆนะครับไกลๆ
อ่า แล้วคิดว่าหมดมันมันมันหมดหรือยัง
หมดเลยผมว่ายังอะอย่างที่จ่าบอกกับสองร้อยผมว่าได้อะ ร้อยแปดเนี่ยร้อยแปดนี่ได้แน่นอนครับ ร้อยแปดได้แน่นอน
เอาเอาเอาดีๆนะครับผมไม่ได้คนไปขี่ไปลองนะผมไม่รู้ไดโน่ผมไม่มีขึ้น
อ่า
ถนนเดียวๆแล้วก็พี่คนเดียวที่จะบอกได้ว่า มันดีขึ้นแย่ลงมันจบมันไม่จบถูกไหมอ่า
ครับ
อันนี้ไปลองหมดทุกเกียร์ออกตัวตัดไหม
ไม่ตัด
สับเกียร์ห้อยไหม
ไม่ห้อยแล้วครับ
พอสับเกียร์ไม่ห้อยก็แค่คันเร่ง
ส่งต่อเลย
ส่งต่อเลยไม่มีวอดไม่หกล้อไม่มีวอดสักนิดสักเกียร์
ไม่ว่าเลยครับ ฮะ
มีสักเกียร์ไหม
ไม่มีครับไม่มี
ทุกเกียร์ไปหมด
สมมุติเลยสมมุติเลย
อ๋อ คิดว่าดีกว่าเดิมเยอะไหม
ดีกว่าเดิมก็ประมาณผมให้เลยนะ จากของเดิมเนี่ยเก้าสิบเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
มีอะไรต้องแก้ไขไหม
ไม่ต้องแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้จากของเก่าผมขับแล้วมันมันอืดมากเลยครับ ออกตัวเกียร์หนึ่งตรงไฟแดงก็ยังอืดเกียร์สองก็อืด
เอาตอนนี้
ตอนนี้อืดเลย แต่ก็ต้องได้เข้าใจด้วยเครื่องมันแปดแปดสามครับ
ใช่ลูกแต่สามมันจะไปให้ติดมือขนาดพันสองมันก็
ใช่ ใช่ใช่ก็เข้าใจตรงนั้นครับ
มันก็นิดนึงใช่ไหม
แต่ว่าแต่ถามว่าดี ผมว่าเกินมันมันมันเกินกว่าของเก่าเยอะเลยครับ
แล้วนึกยังไงให้ผมมาเนี่ยคิดว่าผมจะจบให้ได้ยังไงคิดว่าจะจบเหรอ
ก็ต้องจบแล้วครับ ไม่จบก็จบที่ผมนี่แหละ
ไม่ไม่เลยทีแรกเลยอ่า
มั่นใจมั่นใจครับ ไหนแล้วก็ติดตามอยู่ติดตามเพจอยู่ครับ ไม่มั่นใจได้ไงการันตีลูกค้าตั้งกี่คนแล้วครับ
ไม่รู้ว่าผมไม่ใช่คนขี่ ผมจูนให้อย่างเดียวผมไม่ได้ขี่ใช่ไหมผมก็ไม่รู้หรอกว่าเดิมเป็นไง
ใช่ ครับ ครับ
ใหม่ใหม่จะเป็นไง
ไม่อื่นแล้วครับ
อืม
แล้วก็สโลว์ดีครับ slow slow โอเคเลยครับ
แน่นะมีอะไรต้องแก้ไหม
ไม่มีครับตอนนี้ไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะ ไม่มีใครบอกให้แก้บ้างสักคันเนี่ย
เอาผมถามนิดนึงผมถามนิดนึงแต่ทำไมมันดังเบาจังเลยครับมันมันเป็นที่อะไรต้องตั้งอะไรไหมครับ
ตั้งไม่ได้ได้แค่นั้นแหละ
เหรอ standard ของเขาอะฮะ
นอกจากพี่จะไปเปลี่ยน
เตรียม
ไปเปลี่ยนพวกแต่บอสอะแต่มันทรงเดียวกันแหละแต่เป็นแต่บอส
อ๋อ เหรอครับ ติดข้างๆใช่ไหมหรือติดข้างหน้า
แต่บอสเนี่ย ก็ติดที่เดิมนี่แหละมันเหมือนกันเลยใช่
เหรอครับ
แน่นะอันนี้คิดว่าจบไหม
จบครับที่ประจบ
แน่นะ
ครับแน่นอน
ผมผมสตาร์ทรถออกไปดิ
จบเลย
โอ้พี่โทรมาดิผมอยู่อยู่บ้านนู้นแล้วนะ ถ้าเจ้าของบอกจบมันก็จบอะผมผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้ขี่ใช่ไหม
ต้องจบครับ ครับ
เจ้าของไปขี่แล้วบอกจบก็จบ
แล้วแล้วผมถามนิดนึงก่อนที่ก่อนที่จะตั้งเมื่อกี้นะครับจะจูนเนี่ยของเก่าเป็นไงบ้างครับสภาพเก่า
ผมไม่เคยดูเพราะว่า
ไม่ดูเลยเริ่มใหม่เลย
ใช่เพราะว่าถ้าพี่ได้มาเนี่ยแล้วไม่ได้เรื่องแน่นอนอ่ะ
ไม่แล้วใช่ครับครับใช่
เราก็ไม่ต้องสนใจมันว่าเออพี่จะเล่นมาจากไหนหรือใครจะจูนไหมพี่
อ่า
ผมไม่รู้ไม่สน
ครับผม
รัดใหม่อย่างเดียว
ดีกว่า
ใช่ ถ้าไปแก้ของเดิม เราไม่รู้ว่า พี่ทำอะไรกับมันมามั่ง
ใช่มันยาวเลย
เออเราเล่นใหม่ step เราสไตล์เราเลยอ่ะเรารู้ว่าปุ๊บมาเราจะตับตับเอาน้ำมันเท่านี้ไฟเท่านี้
ครับ
อ่าพอจบ โอเคเจ้าของบอกจบก็จบรู้เรื่องขอบคุณมากครับ
ครับเอา
ครับ